แต้วโดนแซะท่าเต้น ลามไปถึงกับเรื่องการนับถือศาสนาค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับสาวแต้วณฐพรที่ออกมาเต้นสุดมันผ่านทางโซเชียลด้วยความที่สาวแต้วรักในการเต้นอยู่แล้ว กิจกรรมการเต้นเลยกลายเป็นกิจกรรมหลักในช่วงเก็บตัวอยู่บ้านล่ะค่ะ เช่นเดียวกันกับคลิปล่าสุดเมื่อสาวแต้วกลับมาโพสต์คลิปเต้นในแคปชั่นดีๆ หลายคนก็ต่างเข้ามาชมในการเต้นว่าท่าสวยแข็งแรงท่าเป๊ะมากจ้า แต่ก็กลับมีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งค่ะออกมาแสดงความเห็นแบบแตกแยกออกไป โดยคอมเมนต์ว่าเพื่อดูไม่ค่อยพิ้วค่ะ เหมือนพยายามเกิน คุณนับถือศาสนาพุทธหรือไม่ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ